กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อีกครั้งนะฮะ กลับมาสรุปเกม Genshin Impact เหมือนเดิมนะครับโทษทีพอดีเสาร์อาทิตย์ติดงานนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปออกมาเลย ก็ สรุปเนื้อเรื่องในครั้งนี้นะครับ จะมาเคลียร์ quest ย่อยทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ part ต่อไปค่อยเริ่ม quest หลักนะฮะ แล้วก็ตามไปเก็บหินลมที่เหลือนะฮะ part นี้ก็เลยจะ มาทำ quest รัวๆ โอเค งั้น มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ที่แรกที่ผมจะทำ quest อันนี้ไม่ใช่ quest เนื้อเรื่องหลัก แต่ว่าเป็น puzzle ง่ายๆ ตรงนี้ก่อน ที่หนึ่ง ถ้า part ที่แล้วจำได้ ถ้า part ที่แล้วจำได้จะเห็นว่าไอ้ตรงเนี้ย ตรงน้ำเนี่ย มันมี barrier อยู่ 3 ชั้น เห็นปะมี barrier อยู่ข้างใน 3 ชั้น ซึ่งใน 3 ชั้นเนี่ยจะเปิดได้ต้องไปปลดล็อก 3 ที่ก่อน ซึ่งจะมีอยู่ 3 ตำแหน่ง เดี๋ยวเราจะไปปลดล็อกกัน โอเค อันนี้คือตัวปลดล็อกอันที่ 1
Dodge this!
นี่คือที่ที่ 2นี่ก็คือจุด 3 จุดที่ไว้ปลดล็อก โอเค เราก็ได้ หีบทองมา หีบทองตรงกลาง หีบทองตรงกลางก็ ไม่มีอะไร ก็ เป็นของ ตี อาวุธสีดาว ของตีอาวุธสีดาว ตีดาบใหญ่ แล้วเราจะเริ่มทำ quest ต่อไปเลยก็คือ quest ที่ 2 quest เกี่ยวกับแอมเบอร์โดยตรงเลย ไปดูความเป๋อเหลอของนางกัน นางจะบอกว่า ให้เราทำการขอ จดทะเบียนใบอนุญาตในการล่อนเวหา ซึ่งการสอบทั้งหมดจะมีอยู่ 3 ขั้นตอน ซึ่งเธอจะให้คู่มือ หนังสือมาให้เราอ่านนะฮะ
When the first wisp of wind brushed across the land, birds that yearned for the sky had wings, but no way to fly. They asked the animal god, "How can we reach the heavens?" To which the animal god replied, "You have yet to find that which is most important." As the god spoke, the wind thrust the seeds of a dandelion high into the sky. The birds thrust out their wings, but the breeze was all too mild, leaving them to stumble across the earth. So they went to the gorge, where the wind showed off its wild and incomparable strength. They threw themselves off the cliff and flapped their wings amongst the howling winds until they were able to fly freely in the sky. To the animal god they went to gleefully say, "We understand now. All we needed was a stronger wind to fly." In reply, the animal god said, "What you lacked was not wind, but courage. It is courage that has allowed you to become the first flying birds of this world."
Great, you're here. Did you have a good... Sounds like it was a... The gliding manual is super
Really?
cool. Some of them I like. Apparently...
No, not that story. Paimon meant the one with the little...
อ้าวแอมเบอร์หาย
What?
แอมเบอร์หาย เออ บั๊ก โอเค เจอบั๊ก
Let me take a look.
เฮ้ยแอมเบอร์
Shoot. This is the storybook I used to read as a kid. Oops, sorry. I put both books in the...
How in the heck do you confuse a bedtime story with an instruction manual?
ก็สรุปแล้ว นางหยิบผิดนะฮะ นางหยิบหนังสือนิยายที่นางชอบสมัยเด็กมาให้เราอ่าน นางเป็นสายสาวบื้อนะฮะ หยิบหนังสือให้เราผิดจากหนังสือคู่มือเป็นหนังสือนิยายตอนเด็ก นางก็เลยเอออประมาณว่าเอาฝึกง่ายๆไม่เป็นไรหรอก แต่ก็ง่ายจริงก็แค่บินตามวงกลม เก็บกล่องก่อนได้ไหมอ่ะมีเวลาว่างมานั่งเก็บกล่อง โอเค แล้วพอเรามาถึงหน้าปราสาทกิวเราก็จะโดนยามเรียก ซึ่งยามชื่อออตโต้ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดออตโต้นี้เป็นตัวร้ายของเกมค่ายนี้นะ เกมที่แล้ว เกมก่อนหน้านี้ ซึ่งออตโต้จะบอกยามออตโต้นะฮะ จะบอกว่าจะมาถามเรานะฮะว่าเรามีใบอนุญาตหรือเปล่า
Windborne Traveler, you are required to land at once by the order of the Knights of Favonius. I am Otto of the Knights of Favonius. It is against the law to glide without. You have the right to remain silent. Anything you say will forever.
Wait, I'm an instructor. This is a gliding exam.
แล้วก็แอมเบอร์ก็จะมาขัดว่ากำลังทดสอบใบอนุญาตอยู่นะ
Oh, I see. Well, you picked a bad time.
Really? Why?
ออโต้ก็จะบอกว่าตอนนี้มีโจรนะฮะแรปเตอร์นะฮะได้ขโมยของ ซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นของล่อด้วยแหละ เอาของล่อแล้วก็โดนขโมยไป แล้วก็กำลังตามอยู่ คราวนี้แอมเบอร์ก็เลยอาสาให้เราทำการทดสอบไปด้วยล่าโจรไปด้วยในคราวเดียวกันเลยครับ
Look where we are!
The elemental power on the Raptor must have realized that way when the effect he won't get away.
หลังจากผ่านส่วนที่2มาได้นะฮะ เราก็จะมาเจอทางตันนะครับ ซึ่งเป็นเหวกว้างมาก ไกลมาก แรปเตอร์จะอยู่อีกฟากหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันก็จะยียวนกวนประสาทแอมเบอร์เรานะฮะ ตอนแรกๆก็จะบอกว่าไม่กล้ามาแล้วสิ นู่นนี่นั่นนะฮะ
It looks like there's no way across. Ugh, he must be around here somewhere.
Amber! Over there!
If you insist on chasing me, so be it. Huh? Who brought the little girl?
You must be...
<laughs> I don't need to escape. There's no way you can make it over here.
Be my witness. Raptor said...
Wait! Stop!
Raptor says the wind.
ยายบื้อของเรานะฮะ ก็ใช้ความกล้าและบ้าบิ่นฮะ กระโดดไปโดยอิงจากนิยายที่ชอบสมัยเด็กของเธอนะครับ ว่าต้องใช้ความกล้าในการ กระโดดไป พอหล่อนกระโดดล่อนข้ามไปเจ้าแรปเตอร์นะฮะ ก็จากผู้เยาะเย้ยนะฮะ ก็เริ่มแสดงความเป็นห่วงขึ้นมาทันทีว่าอย่ามาเลยฆ่าตัวตายชัดๆนู่นนี่นั่นนะครับ แต่แอมเบอร์ก็ไม่ได้ย่อท้อนะครับ ยังคงเดินหน้าต่อไป ก่อนที่แอมเบอร์จะตกลงไปข้างล่างนะฮะ ก็จะมี ลมพัดขึ้นมาทำให้สุดท้ายก็จับเจ้าแรปเตอร์ได้ด้วยความมั่นใจนะฮะ สุดท้ายแอมเบอร์ก็ให้ใบอนุญาตแก่เรานะครับ ในการล่อนนะฮะ แล้วก็ชวนเราแข่งล่อนลมกับเธอนะครับ ในฤดูกาลล่อนลมครั้งหน้า ก็เป็นอันจบ quest การฝึกล่อนลมกับแอมเบอร์นะฮะ พอเราเข้าวิหารมาแล้วนะครับ ก็ให้เรามาคุยกับซิสเตอร์คนนี้นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อตามนี้ฮะ จะได้ Artifact Level 4 มา ซึ่งต่อไปเราก็จะไป ทำ quest ของ ดาบน้ำแข็งนะฮะ ผมไม่เรียกชื่อนะ เรียกยาก ชื่ออะไร คียา คีเคีย เคีย มั้ง ประมาณนั้น ซึ่งให้เราไปหาตัวดาบน้ำแข็งนะฮะ
This is bad. Such... Oh, thank the thousand... If I may ask.
Ew, cut it out.
ซึ่งตัวดาบน้ำแข็งจะอ้ำอึ้งนะครับ ไม่ยอมบอกเราว่าอยากจะคุยอะไรกับเรา แต่ให้เราตามออกไปนอกปราสาทนะครับ เพื่อจะไปคุยข้างนอกไม่อยากคุยข้างในนะ ซึ่งเขาจะบอกว่าเขามีเชื้อสายมาจากโจรสลัดนะครับ ดูได้จากผ้าปิดตาของเขานะฮะ แล้วก็บอกว่าเขาได้ไปเจอบันทึกนะฮะว่าดูเหมือนว่าจะมีขุมทรัพย์ฝังอยู่แถวโบราณ สถานซึ่งรู้สึกเจ้าไพมอนเนี่ยก็
This place will do.
จะตาลุกวาวนะฮะ พูดแต่ ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์เหรอ
Treasure.
But the location of the ruins is currently
Treasure! Kaeya, what kind of treasure is it? Gold? Or better yet, gems?
Treasures that my grandfather, a magic sword that grants the wielder.
Oh, what?
The sword was dropped from Celestia into the sea by a god.
ตัวดาบน้ำแข็งก็เลยจะบอกว่าเป็นของมีค่าจำพวกดาบในตำนานนะฮะ แล้วก็ให้เราลองไปหาข้อมูลกับคนในหมู่บ้านดูนะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรมาบ้าง ซึ่งในขณะที่เรากำลังคุยกับคนในหมู่บ้านนะฮะ ก็จะมีคนแอบฟังเราคุยอยู่นะครับ ซึ่งเจ้าตัวไพมอนเนี่ย
So, Cyrus, do you know where the Lost Arcadia...
ก็ ปาก เปาะนะฮะ บอกทุกอย่างที่รู้หมดเลยนะครับ บอกแม้กระทั่งสถานที่และสิ่งของที่อยู่ในหีบที่คิดว่าน่าจะมีอยู่นะฮะ
Paimon believes that there is no need. Anyways, Paimon just wants to borrow the sword to... No, you are nothing. Paimon <laughs> definitely not to become super mega powerful and do nothing but play.
พอเราหลังจากเราเจอลายแทงอันชิ้นต่อไปนะครับ เราก็จะกลับไปรายงานตัวดาบน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวไพมอนคิดว่าจะไม่กลับไปบอกเขานะครับ เพื่อจะฮุบสมบัติไปคนเดียวนะครับ
This must be the Arc. Is it just me? Oh, Kaeya's... Oh, mice! It's no time to get suspicious. We're close. Hurry, the treasure is waiting.
พอเราเข้ามาได้สักพักเราก็จะเจอทางตันนะครับ แต่สุดท้ายนะครับก็จะมีคนที่แอบฟังเราตอนที่อยู่ในหมู่บ้านนะฮะ มา
Is this the end?
บอกว่าเขาจะเป็นคนเอาสมบัติไปเองนะครับ
Where are you, my treasure?
แต่ทันใดนั้นนะฮะ ตอนที่โจรจะเรียกพวกเข้ามารุมยำเรานะครับ เราก็ตัวดาบน้ำแข็งนะครับ ก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกครับ เขาใช้เรา เป็นตัวปล่อยข่าวลวง
I'll save you the trouble. How about you let me take over?
นะครับเพื่อให้โจร
How embarrassing.
ล่าสมบัตินะครับ
Having my life saved.
มาที่
Don't forget what.
แห่งนี้นะฮะ แล้วก็เพื่อมาล่อจับนั่นเองนะ
<laughs>
What?
<laughs> Of course not. They are the ones who made this. Without them spreading our fabricated intel, we wouldn't have been able to catch.
You're a bad man for lying to me! Shame on the knights!
All right, all right. Though the treasure doesn't exist, you did want it for yourself, didn't? Otherwise, you would have informed me of your
That... Well, Let's go! Paimon's done talking to him.
<laughs> Just a sec. You did help me out.
ซึ่งตัวไพมอนนะครับจะ sad เป็นอย่างมากนะครับ ดูจากหน้าตาและน้ำเสียงแล้ว สมกับเป็นตัวที่ player ยกให้เป็นตัวที่น่ากลั่นแกล้งมากที่สุดในเกมนี้นะแต่สุดท้ายนะครับ ตัวดาบน้ำแข็งนะครับ ก็ยังจะตอบแทนเรานะครับ ก็คือให้ของ quest เรานั่นเองนะของจบ quest ทำให้ตัวไพมอนนะครับ จากโกรธๆอยู่ก็กลายเป็นยิ้มแย้ม แล้วก็ให้อภัยขึ้นมาทันทีนะเห็นแก่ของมากมาย เห็นแก่ของ quest ยอมแลกกระทั่งความโกรธเกลียดและความแค้นที่มีทั้งหมดเพื่อดาบ3ดาวเนี่ยนะ quest นี้นะฮะจะเป็น quest ที่เราจะไปหาลิซ่านะครับ แล้วลิซ่าจะแนะนำหนังสือท่องเที่ยวให้เรานะฮะแต่ว่าตอนนี้หนังสือท่องเที่ยวได้ถูกยืมไปแล้ว แล้วก็เลยเวลากำหนดคืนมาแล้วนะฮะลิซ่าก็เลยชวนเราไปเพื่อไปทวงหนังสือที่เกินกำหนดคืนนะฮะ
<sighs> If you're borrowing a book, please register it in. Oh, it's you, little cutie. One of this.
ดูท่าทางลิซ่าแล้วเป็นคนแบบเป็นสา
The elemental traces are very faint.
วขี้เบื่อนะฮะสา
You must. Let's follow the trail.
วจำพวกแบบเฉยชานะฮะแต่พอเป็นเรื่องหนังสือแล้วนะฮะเจ๊แกก็กลับมากลายเป็นคนที่ดูจริงจังมากขึ้นนะฮะเคร่งขรึมและตึงเครียดขึ้นมาทันทีเลยนะฮะหลังจากที่เราไปหาลิซ่าแล้วลิซ่าให้เราออกไปทวงตามหาหนังสือนะฮะที่หมดเวลายืมแล้วนะฮะของคนแรกกับคนที่2ไม่มีปัญหานะจนถึงมาของคนที่3นะครับเหมือนกับว่าเธอทำมันหายนะฮะเหมือนกับมีใครบางคนขโมยไปนะครับ
The elemental traces are strong here, but it seems our thief did not stay for long. The trail keeps going. Let's keep looking.
เราจึงต้องออกตามหาหนังสือเล่มที่3นะครับซึ่งลิซ่าได้ลงอักขระเวทมนต์ไว้บนหนังสือทุกเล่มนะฮะทำให้เราใช้จิตสัมผัสตามหาเวทมนต์ของลิซ่าที่ติดอยู่กับหนังสือได้นะครับแล้วเราก็ตามออกนอกเมืองไปนะฮะหลังจากจัดการมอน ทั้งหมดนะฮะ
I have no interest in finding out where you little rascals hide.
ลิซ่าก็จะทวงหนังสือจากมอน นะฮะซึ่ง
How is it that you have the time to conceal your stronghold and apply a magic seal, but not to sign up?
มอนก็พูดนู่นพูดนี่นะฮะจนลิซ่า เลือดขึ้นหน้า นะครับแล้วก็ลิซ่าก็เลยหมดความ
You have no respect whatsoever for others.
อดทนนะฮะยิงไฟฟ้าใส่จนมอนสลบไปนะครับ
Naughty boys who don't do what they're told need a little punishment to keep them in line. <sighs> This is why I call it troublesome work. We'll just need to find the book ourselves.
พอเสร็จ แล้ว
You are now the custodian of this book.
ลิซ่าก็จะเอาหนังสือเล่มนั้นมาให้เรานะฮะแลกกับการให้เราเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับเผื่อว่า มีคนมาขโมยอีก
Shelf.
เจ๊แกจะได้ไม่ต้องมาทวงคืนนะฮะก็เหมือนเป็นการผลักภาระให้เราดีๆนี่เองโดยการ
The Teyvat Travel Guide is a sealed publication.
ที่นางจะให้เราเป็นผู้ดูแลหนังสือนะ ครับก็คือยืมได้
Take one. Consider it your compensation for with you by my side.
โดยไม่มีวัน หมดอายุนั่นเองแล้วลิซ่าผู้น่า
While troublesome.
เกรงขามนะฮะก็กลับมาเป็นลิซ่าผู้ขี้เกียจเหมือนเดิมนะครับ
I hadn't anticipated that a few as compensation for drag.
และแล้ว quest ของการเดท กับลิซ่าก็จบลงเพียงเท่านี้นะ
Bought us some special.
In fact, they were intended for.
Shh! Keep it down!
แล้วเราก็มาเจอกับสิงหลิงนะฮะ
I've always heard about the wide range of ingredients you can find in Mondstadt.
ที่กำลัง จะล่าหมูป่าอยู่นะครับสิงหลิงเป็น
No,
แม่ครัวนะฮะหลังจาก
I'm a chef.
เจอเราก็
A chef on a mission to find rare and exotic ingredients from all corners of the world.
ถามคำถามประโยคเด็ดนะ ครับว่าไพมอนกินได้หรือเปล่านะฮะแน่นอนครับเราก็ต้องตอบ
My name's Xiangling.
ว่า
I'm from Liyue Harbor.
มันกินได้ครับ
And you? Hello, my Paimon! Why? What an exotic creature! Is it edible? No, for the last time, Paimon is not emergency food!
เสี่ยวหลิงนะฮะก็จะ
I
ชวนเรา
precious
ไปล่าหมูป่าด้วยกันนะฮะ
quality meat comes from free-range boars
โดย จะทำ ของกินเป็นของตอบแทนนะฮะทันใด
that grow up in the environment. It will be a major blow to gastronomy.
นั้นอีไพมอนก็อาสาตกลงแทนเราไปโดยเร็วเลยนะฮะช่างเป็น
No, I'm sorry.
เสบียงสำรองที่เห็นแก่กินนะฮะแล้วหลังจากคุยกันได้สักพักนะฮะ
You should apologize to Draft.
ก็จะมี
As our leader, he always stresses the importance of respecting the rules of the hunt.
นายพรานของหมู่บ้านข้างๆนะครับมาบอกเราว่าหมูป่า
I'm afraid he is very upset right now.
พวกนี้เป็นของ เดฟ นะฮะ
I made a mistake,
นายพรานจึงให้
and I should
เสี่ยวหลิงนะครับกับเราไปขอโทษเดฟ
thanks, Okay.
หลังจากที่เสี่ยวหลิงจะมาขอโทษเดฟนะฮะไปไป มากลายเป็นว่า
You must.
เดฟขอให้เสี่ยวหลิงนะฮะ
Sorry, Mr. Draft.
I heard the whole story.
มาช่วยโปรโมท เนื้อร้าน
Ooh, he's gonna let her have it.
เขาให้หน่อยนะฮะแต่เหมือนว่าเสี่ยวหลิงจะปฏิเสธเดฟอย่างไร้เยื่อ ใยเลยนะครับเพราะว่าเสี่ยวหลิงมองว่ามันผิดจรรยาบรรณของตัวเธอนะครับ
Please help me promote my meat. Sorry, Springvale.
You know, we did come to apologize. Couldn't you be a little more flexible? <sighs> It's one thing to apologize, but it's another thing entirely to change the way I approach cooking.
คือหลังจากที่เสี่ยวหลิงเดินออกมาจากบ้านเดฟนะฮะก็มาเจอบรุกนะ ฮะเธอเป็น
May I have a taste of your delicious cook?
เชฟในหมู่บ้านนี้นะครับแล้วก็หลังจากคุย กันถูกคอสักพักหนึ่ง
Sorry, I've taken all the...
พอพูดถึงเรื่องอาหารนะฮะ
Wow, it must be delicious if it's that pop.
ต่างคนก็ต่างมีสูตรเป็นของตัวเองครับก็
Yeah.
เลยกลายเป็นว่าเ
Maybe, but I disagree.
กิดการโต้เถียง
Well then.
กันขึ้นระหว่างเสี่ยวหลิงกับบรุกนะ
Sorry, but customer feedback like,
ฮะ แล้วก็ไปไปมาๆไปลงอีท่าไหนก็ไม่รู้นะฮะ กลายเป็นว่าเสี่ยวหลิงจะแข่งทำอาหารกับลุกเพื่อพิสูจน์นะฮะว่าต้นตำรับฝีมือการทำอาหารของใครดีกว่ากัน quest นี้ก็คือการที่เสี่ยวหลิงไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารเพื่อแข่งกับลุกนะฮะ
I'm off to get ingredients. I will see you. Wait! Wait! Let's try and catch up.
เมื่อเราตาม quest มาเรื่อยๆนะฮะเราก็จะเจอนายพรานนะครับที่บาดเจ็บแล้วก็หนาวมากนะฮะซึ่งเราจะต้องให้ซุปเขานะฮะเพื่อทำให้เขามีอาการดีขึ้นนะฮะนะครับแล้วนายพรานก็จะบอกว่าเขาโดนต้นไม้โจมตีนะฮะเสี่ยวหลิงได้ยินแค่นั้นก็คิดออกเลยทันทีนะฮะว่าต้นไม้ที่โจมตีคนได้นี้ต้องเป็นต้นไม้ที่อร่อยแน่นอนนะฮะเธอก็เลย วิ่งไปเอาวัตถุดิบในทันทีครับ ก็เป็นเราเหมือนเดิมนะครับ ที่จะต้องตามเธอไป แล้วก็ต้องเป็นเราอีกนั่นแหละ ที่ต้องต่อสู้กับต้นไม้นั้น แน่นอน เดาอนาคตได้เลย
Aha! This must be it! Oh, it's huge! <laughs> This is perfect! Come to me, my little treasure. Hey, yeah! Guoba, get Got myself a cryosign, cook it up dinner time. Even better if it's paired with a bit of swine.
พอเรากำจัด mini boss ได้นะฮะเซียวหลิงก็จะไปเห็นหมูป่าถูกแช่แข็งอยู่ข้างๆนะฮะซึ่งเป็นหมูป่าที่สูญพันธุ์ไปแล้วหลายหลายร้อยปีนะฮะเธอจึงเอาหมูป่านะครับเอาเนื้อหมูป่าเอามาทำเป็นวัตถุดิบนะครับ เพื่อมาทำอาหารไปต่อสู้กับบรุกนะฮะแล้วก็ได้เวลากลับมาแข่งขันเชฟกระทะเหล็กระหว่างบรุกกับเซียวหลิงนะฮะ สรุปแล้วนายพรานที่เราเจอหน้าปากถ้ำนะฮะชื่อโอลาฟนะฮะเป็นนายพรานที่ถูกแช่แข็งพร้อมกับหมูป่านะครับ โดย mini boss ซึ่งถูกแช่แข็งไปเมื่อ 300 ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งเดฟก็บอกว่าเคยเห็นชื่อในบันทึกของตระกูลนะครับ ซึ่งพูดให้ถูกก็คือน่าจะเป็นญาติกันนะครับ น่าจะเป็นปู่ทวดหรือเป็นคนของต้นตระกูลเลยก็ได้นะ พวกเราก็ชวนโอลาฟมาดูการแข่งของเราด้วยนะ และเราก็จะได้เป็นลูกมือของเสี่ยหลิงนะฮะในการทำอาหาร ซึ่งการทำไม่ได้ยากอะไรครับ ก็ทำตามที่เสี่ยหลิงบอกไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งตอนนี้เราจะได้สูตรนะครับมาทำอาหาร แล้วเราจะต้องมาเรียนรู้ตัวสูตรนี้ฮะเพื่อให้เราทำอาหารฮะต้องทำให้ได้เป็น perfect เท่านั้นนะ ถ้าไม่ perfect quest นี้ก็จะไม่ผ่านนะแล้วก็ถ้า quest ไม่ผ่านเราก็ต้องไปหาของพวกนี้มาใหม่ทำแค่อันเดียวก็พอ แล้วก็ไปให้สลิงเป็นอันจบ quest
<sighs> This both chefs' dishes, but this is a cup Xiangling.
Whoopee! I win! Gotten so full.
ชางหลิง เซียหลิงกูกลายเป็นเซียหลิงไปแล้วชางหลิงโอเค
Not sure.
ผิด
I'll probably start heading back to Liyue,
สรุปนะ ครับก็คือชางหลิงก็
but I don't like to plan things too thoroughly.
จะ ชนะในการแข่ง ครั้งนี้ไป แล้วเรา
Who knows?
ก็จะ
Maybe you'll bump into me out in the wild again.
แยกกับ ชางหลิงนะฮะ ก็จะเป็นอัน
Xiangling's gone from boom shakalaka.
จบ quest ไปนะ
You are a gifted chef.
ครับ
You made an amazing... Come and visit me at the Wanmin restaurant sometime. And if you want, I'll teach you how to cook some of my latest inventions too. It's a deal. <laughs> See you again soon.
โอเคครับ ก็ quest ย่อยทั้งหมดก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ part หน้าก็ จะรีบทำนะฮะ <laughs> รีบกลับมาทำให้เป็น part เนื้อเรื่องหลักนะฮะ แล้วก็เก็บหินวิญญาณทั้งหมดที่มีเหลืออยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ